เมื่อไม่นานมานี้นะครับผม Final Audio ครับแบรนด์หูฟังชื่อดังจากทางญี่ปุ่นเลยนะครับผมได้ร่วมมือกับอนิเมะตำนานอย่าง Evangelion นะครับได้ออกหูฟังสุด limited นะครับพิเศษในชื่อว่า EVA X Final Audio ออกมานะครับผมซึ่งโดยรุ่นที่แล้วเนี่ยก็มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะผมอ้างอิงจากตัวหุ่น EVA นะครับซึ่งก็คือตัว EVA 01 EVA 02 และ EVA 06 นั่นเองครับหลังจากออกมาเพียงไม่นานนะผมก็ขายหมดไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมเรียกได้ว่าได้รับกระแสตอบรับมาอย่างล้นหลามจริงๆครับแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับผมที่เหล่าแฟนๆสาวกของ EVA เนี่ยถามหามาอย่างเนืองแน่นเลยนะครับก็คือสีของ Evangelion Unit 00 Prototype Rei ที่อยู่ในมือผมแล้วนั่นเองครับ ก่อนเราจะเริ่มกันนะครับผมจะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมกับคอนเทนต์ดีๆในช่องของเรานั่นเองครับสำหรับเจ้า EVA X Final Unit 00 Type Rei ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสีออกมาใหม่เลยนะครับตามคำเรียกร้องของเหล่าแฟนๆเลยนะครับผมซึ่งสีที่มานี้ครับจะเป็นธีมสีขาวตัดกับฟ้านะครับอ้างอิงจากตัวธีมของตัวละครอายามิเรนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเป็นคนขับหุ่น Evangelion Type 00 นั่นเองครับโดยสำหรับวัสดุตัวเคสนะครับผมจะเป็นแบบพลาสติกนะครับเนื้อด้านนะครับผมกันรอยขีดขูดหรือว่ากันรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีนะครับเมื่อเปิดฝาขึ้นมานะครับก็จะพบกับตัวหูฟังจะมีสีเดียวนะครับผมกับตัวสีเคสเลยนะครับตัดกันซึ่งนั่นก็คือสีฟ้ากับสีขาวนั่นเองครับผมโดยที่ตัวเคสนะครับผมก็จะสกรีนเป็นตัว Unit 00 นะครับไว้นั่นเองครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว body หูฟังนั่นเองครับผมซึ่งก็จะดีไซน์มาเป็นแบบประเภท in ear นั่นเองไม่มีก้านนะครับผมซึ่งถูกออกแบบมาตามสรีระศาสตร์เลยครับในส่วนของตัว body หูฟังเนี่ยเขาจะสกรีนตัวโลโก้ 00 นะครับผมหรือว่าตัว Unit 00 Rei เอาไว้เองด้วยนั่นเองครับด้านหน้านะครับผมก็จะมีปุ่มกดสีฟ้าเล็กๆอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมใช้สำหรับการปุ่มกดฟังก์ชันนั่นเองถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับผมถ้าสังเกตเห็นตรงนี้เนี่ยจะมีรูนะครับผมในส่วนของใช้สำหรับสนทนาหรือว่าส่วนของไมโครโฟนนั่นเองครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นจุกของทาง Final Audio นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้เองเนี่ยก็จะให้มาเป็นรุ่นของ Final Audio Type E หรือเป็นจุกแบรนด์อัปเกรดของทาง Final เลยครับผมซึ่งไซส์ที่ให้มาเนี่ยก็ให้มันแบบครบๆเลยครับไล่ไปตั้งแต่ไซส์ SS ไปจนถึง LL เลยเรียกได้ว่าท่านใดเนี่ยที่มีรูปทรงหูประมาณไหนเนี่ยก็สามารถใส่ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับ
ครับผมนี่ก็คือการทดสอบไมค์ของEVA x Final ครับใน ห้องสตูดิโอน้ำเสียงก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนได้ยินเลยฮะมี เสียงรบกวนมาอยู่บ้างแต่ว่าการพูดหรือการอะไรเนี่ยชัดเจนเดี๋ยวจะมีการทดสอบอีกทีหนึ่งก็คือเดี๋ยวออกไปด้านนอกกันครับผมว่าตัวเนี้ยข้างนอกกับข้างในแตกต่างกันขนาดไหนครับผมครับผมก็ต่อจากเมื่อกี้นะฮะอันนี้ก็คือมีหลายปัจจัยเลยนะที่จะทำให้แบบมีเสียงรอบข้างทั้งใส่แมส เสียงน้ำตกหรือว่าเสียงรถที่อยู่ด้านหลังทางนู้นนะฮะได้ยินหรือเป็นยังไงบ้าง เมื่อเทียบกับ ในห้องสตูดิโอกับข้างนอกแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวจะมีให้ฟังเสียงจากทางหัวกล้องก่อนนะครับเปรียบเทียบว่าจากหัวกล้องแล้วก็จากไมค์ตัวนี้แตกต่างกันขนาดไหนถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกันครับผมนี่แหละฮะคือเสียงจากไมค์หัวกล้องก็คือเสียงของน้ำพุเสียงของรถที่อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะก็คือจะเข้ามาทั้งหมดเลยจะเป็นเสียงแบบ all round แล้วก็เสียงตัวผมจะเบาลงเพราะว่าระยะผมกับหัวกล้องก็คือห่างกันประมาณนึงเลยครับผม
ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับผมจะเป็น bluetooth เวอร์ชัน5.0 เลยนะครับผมซึ่งรองรับ codec เนี่ยตั้งแต่ SBC AAC และ aptX เลยครับซึ่งรับรองได้เลยว่าการ delay เนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆนั่นเองครับผม
เฮียนี่เลยกำลังดีเฮียกำลังดีคนนี้อันเนี้ยชอบคนมีอารมณ์ขัน นึกออกปะเป็นผู้ใหญ่ดูแลได้โอ้ยเข้าทางกูเลย แล้วก็ อะไรชอบ ส่วนสูง175ขึ้นไปอะไรเงี้ย
สำหรับวิธีใช้งานนะครับผมก็ง่ายๆครับผมโดยการหยิบตัวหูฟังขึ้นมาจากตัวเคสนะครับผมเราจะสังเกตเห็นนะครับตัว body หูฟังข้างซ้ายเนี่ยจะแสดงสถานะตัวไฟนะครับเป็นสีขาวสลับส้มนั่นเองครับซึ่งสถานะไฟนี้นะครับก็แสดงว่าหมายถึงตัวหูฟังเนี่ยทำการเข้าสู่โหมด pairing นั่นเองครับโดยถ้าเกิดตัวหูฟังเนี่ยไม่เข้าสู่สถานะ pairing นะครับผมให้เรากดตัวที่ปุ่มสีฟ้าด้านนี้นะครับผมดับเบิลคลิก2ทีกึกๆนะครับผมตัวหูฟังเนี่ยก็จะทำการเข้าสู่โหมด pairing โดยอัตโนมัตินั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมให้ไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมเปิด bluetooth และค้นหาชื่อ EVA TW Rei ทำการแตะชื่อเพื่อทำการเชื่อมต่อได้เลยครับเพียงเท่านี้ก็สนุกไปกับ Final Audio EVA 00 Prototype Rei ได้แล้วครับผม เท่านั้นยังไม่พอครับตัวหูฟังเองเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 9 ชั่วโมงติดต่อกัน และยังสามารถชาร์จเพิ่มนะครับร่วมกับเคสชาร์จได้อีกเนี่ยถึง 54 ชั่วโมง เรียกได้ว่าชาร์จครั้งเดียวเนี่ยแทบจะลืมชาร์จกันไปเลยครับ ในความพิเศษของ Type Rei รุ่นนี้นะครับในการเราเข้าสู่โหมดการเชื่อมต่อ และการเข้าสู่โหมด pairing นะครับผมก็จะมีเสียงของ Rei แบบนี้เลย
ケーブル、接続します。
สำหรับหลายๆท่านนะครับผมที่อาจเป็นกังวลนะครับผมว่าหูฟังที่นำไป collab เนี่ยจะให้คุณภาพเสียงที่ดีหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกเลยครับผมว่าไม่ใช่กับแบรนด์ตัวหูฟังรุ่นนี้อย่างแน่นอน ด้วยหูฟังในรุ่นนี้นะครับได้เลือกใช้เป็น Dynamic Driver โดยให้เนื้อเบสเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นะครับลงได้ลึกเสียงร้องที่คมชัด ปลายแหลมที่ชัดเจนครับฟังได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปร็อกแล้วก็สายแอนิเมะต่างๆเนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับหรือใครต้องการที่จะนำไปเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ยก็ทำได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับเจ้า EVA X Final Audio Type Rei ตัวนี้ครับบอกเลยว่าใครสาว Evangelion เนี่ยต้องห้ามพลาดอย่างแน่นอนครับเพราะนอกจากการออกแบบที่มาสวยสะดุดใจแล้วเนี่ยยังเสียงดีอีกด้วยครับผมสำหรับราคาตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 6,990 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าสนใจนะผมสามารถสั่งซื้อโดยตรงได้ทาง www ครับmunkong gadget .com ไม่ว่าจะเป็นเว็บหลักหรือทาง Shopee เช่นเดียวกันนะครับผมหรือท่านใดนะครับผมที่สะดวกลองฟังนะครับก็สามารถลองฟังได้ที่หน้าร้านมั่นคงสเตเดียมวันได้เลยครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว EVA X Final Audio Type Rei ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับเพิ่มเติมหรืออยากจะพูดคุยกับเรานะครับผมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและถ้าชอบคลิปของเรานะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเองเต้แห่งสยามพารากอนคงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ